นับตั้งแต่แผนแม่บทน้ำ ยี่สิบ ปี และกฎหมายน้ำมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการ รัฐบาลได้บริหารจัดการน้ำภาพรวมของประเทศอย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นระบบ โดยขับเคลื่อนแผนงานโครงการผ่านคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือกนช คณะกรรมการลุ่มน้ำ และคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัด จากผลการดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน พบว่ามีแหล่งเก็บกักน้ำเพิ่มกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร ทั้งการเติมน้ำผิวดินและน้ำใต้ดิน ส่งผลให้ประชาชนได้รับประโยชน์ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่น ครัวเรือน และยังคงเร่งเดินหน้าตามเป้าหมายการพัฒนาแหล่งน้ำทั้งหมดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งประชาชนสามารถติดตามแผนงานโครงการด้านน้ำของรัฐบาลได้ทันที โดยมีโครงการใหม่ๆที่เป็นนวัตกรรม คือการเติมน้ำใต้ดิน น้ำบาดาลในเกษตรแปลงใหญ่ ทำให้ประชาชนมีน้ำใช้อย่างมั่นคงมากขึ้น นอกจากนี้ยังร่วมมือกับภาคเอกชนในการดึงน้ำจากขุมเหมืองมาใช้ในการแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำ พร้อมทำมาตรการสูบน้ำย้อนกลับเข้าไปเติมในอ่างเก็บน้ำที่ยังมีน้ำน้อยตลอดฤดูฝนนี้ ตามข้อสั่งการของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีอย่างต่อเนื่องด้วย ที่สำคัญยังเร่งฟื้นฟูแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ สำรวจแหล่งน้ำขนาดเล็ก หรือแหล่งน้ำธรรมชาติที่ยังไม่สามารถระบุผู้รับผิดชอบได้ เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำครอบคลุมทั่วถึง โดยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช ได้ร่วมกับทุกหน่วยงานกำหนดเจ้าภาพทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนโครงการขนาดเล็ก หรือพัฒนาแหล่งน้ำชุมชน ร่วมกับหน่วยงานสนับสนุน อาทิ มูลนิธิอุทกพัฒน์ มูลนิธิปิดทองหลังพระ หรือภาคเอกชนที่เข้ามาร่วมโดยผ่านกลไกของ บี โอ ไอ ซึ่งต่อไปจะต้องขับเคลื่อนผ่านกลไกของคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัด เพื่อลดความซ้ำซ้อนและครอบคลุมทุกชุมชนมากขึ้น รวมถึงบูรณาการคลังข้อมูลน้ำจากทุกหน่วยงาน ภายใต้กองอำนวยการน้ำแห่งชาติ หรือกอนช เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำทั้งในฤดูฝนและฤดูแล้ง ที่เห็นผลชัดเจนในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา พบว่าความเสียหายจากภัยทางน้ำลดลง เช่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่มีการประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้งเลย ขณะที่มูลค่าความเสียหายจากอุทกภัยลดลง สามารถป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เสียหายเพียง เก้าสิบสี่ ล้านบาท ซึ่งต่ำที่สุดในรอบ เก้า ปีด้วย อย่างไรก็ตาม เพื่อให้การจัดการน้ำมีความมั่นคงยิ่งขึ้น รัฐบาลยังได้เร่งพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ตามที่กนช.ให้ความเห็นชอบแล้ว สามสิบแปด โครงการ รวมถึงแผนงานโครงการสำคัญ และโครงการพระราชดำริที่ต้องขับเคลื่อนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีก ห้าร้อยยี่สิบหก โครงการ ซึ่งจะมีการติดตามเร่งรัดให้เป็นไปตามแผน เพื่อให้ทรัพยากรน้ำของประเทศเกิดความมั่นคง และเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนโดยเร็ว